Resident Evil six
Frame rate ขึ้นสูงมาก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เสร็จก็
เมื่อกี้พุ่งไปห้าสิบ
โอ้โห my god อุ้ยอ้าว fail
โอ้แปดสิบ เอ๋
นี่เวนชิน
อ่านมา
will be mine กับ I will have order อุ้ย frame rate หกสิบอุ้ยหกเอ็ด ยี่สิบเก้ามิถุนาสองสิบสามที่เอสเทอร์เอ่อยุโรปสักอย่าง น้ำมันดูแข็งๆมากเลย
อ่านไม่ทัน
<laughs> มันมันมันไปเร็วมาก น้ำดูแข็งๆมาก
Another round.
Another round
เอาใหม่แก้วสิ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันต้องเสียงเสียงมันต้องเสียงไงเสียงใหญ่ๆเสียงผู้ชายเอาแก้วสิเออ
Hard to find a good steak around here.
สเต็กนี่เหมือนที่บ้านเลยนะครับ
Not like back home.
เหมือนที่บ้านเลยอะอร่อยดี บอกทำไมวะคนคิดในใจ
จริงบอกมา
Fill her up.
เอามาอีก คุณกินมากพอแล้ว <coughs> คุณกินมากพอแล้วนะคะ
Listen, sweetheart.
ฟังนะแม่สาวน้อย
You're here to pour drinks,
เธอมี หน้าที่จะรินก็รินไป
not pretty.
รินให้ฉัน
So how about you shut your mouth?
ฟังงั้นหุบปากไปซะไอ้หุบที่หน้าคุณสิคะ
มันอยู่ไหน
ผมผิดหวังต่อคุณมากค่ะกัปตัน ส่ง
Away we go.
ไปก็ได้
ไปก็ได้อย่า
Dama vas je zamolila da odete.
อุ๊ยมาทัดฉันเลยอย่ามาทัด ฉัน
I said she asked you to leave.
มาอัดเนียนทัดเหรอฮะฮะไอ้
ฉันไม่ชอบอ่ะไม่ใช่
อุ๊ย
Never thought I'd find Chris Redfield wasting
ไม่อย่า
ฉันไม่คิดว่าคริส
away in a shithole like this.
เรดฟิลด์ที่ตามหาจะเป็นคนอย่างนี้โอ้เซเซ
Who the hell are you?
จะเป็นใคร
ไม่เกี่ยวกับนาย
เอ้ยไม่เกี่ยวกับนาย
อย่ายุ่งกับฉัน
ชื่อคือพริส
Piers Nivans?
พริสเนเวนส์
Never heard of you.
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
โอเค
How about this? You heard of this?
แล้วนี่ล่ะ
What is that?
มันอะไรอ่ะ
You really don't remember anything, do you?
คุณจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆงั้นเหรอ
Bioterrorism.
Bioterrorist
ไป
Bio.
เออไบโออะไรนะ
ไบโอ
โอ้โห
You can't hide from your past, Chris.
ไบไบโอแล้ววะ
No matter where you go or what you do.
ไบโอโคโล จี อ้าว
Who are you?
ใช่
ไม่ใช่
เอาเอาไม่ใช่เหรอ
What is this?
นี่มันอะไรกัน โอเคก็ได้
You don't remember me?
คุณยังจำฉันไม่ได้ใช่ ไหม
How about them?
แล้วเป็นนี่ล่ะ
แล้วคนพวกนี้ล่ะ
Look.
ดูสิ ไม่ดูดีกว่า
ดู
I said look! Those were your men.
ผมบอกให้ดูไง
Men who died under your command.
อื
You owe it to them to remember, Chris.
ม
If you walk away now, then this was all for nothing!
คริส
Enough!
Nothing อืม
อื
โอ้โห
ม
เสียงพี่ เขา
Damn it.
ใช่
Six months of searching for you.
หกเดือนผมออกตามหาคุณ และนี่คืออู่ขวดน้ำจะล้มสิ่งที่ผมตามหา
This is what I find.
อุ้ย
อินอินอิน
<laughs>
อินไปไหนนั่นมัน
B S A A.
บี เอส เอ
Yeah.
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
It's where you belong.
นั่นคือที่ที่คุณจากมา
Everyone's waiting.
ทุกคนกำลังรออยู่นะ
Everyone.
Everyone ทุกคนเลยกันเหรอผมนี่ยืนขึ้นเลย
ใช่แล้วยืนขึ้นเลย นี่นะ
I'm taking you back, Captain.
<laughs> พวกเราจะเอาคุณกลับไป กัปตัน
One way or another.
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะอ่ะมันมาขนาดนี้เราต้องไปแล้วแหละ ยืนยืนมูคานี้
ยืนด้วยกันเป็นหมู่ขนาดนี้ไม่ไปคงแปลกมั้งคุณพี่
มากันทั้งร้านค่ะนี้ ดีนะผู้หญิงคนนั้นไม่เดินออกมาด้วยว่าฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันเป็นหนึ่งในหน่วยอ่ะวัดงง คิดเป็นงงเก่าๆพี่คิดเขา
คิดแบบฮะ
พี่บอกฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะผมผมเป็นจำไม่ได้ว่ามีผู้หญิงในหน่วยผมด้วยอะไรคะฉันเนียน
เป็นเนียนใช่เนียนค่ะอ่าเนียนงี้จับตีตูด
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเพื่อนไม่ได้ ต้องเราต้องสำรวม
อ้าวอ้าวโถเมนไม่ sorry
ไม่ได้ทัน แล้ว
I can't keep running away.
โอเค
I have to face the truth.
หลีกไม่ได้
Accept responsibility.
ใช่จะต้องเผชิญความจริงกับที่เคย พูดคำเมื่อกี้
That's the only way I'll ever remember.
จะตีตูดใครนะคริสคริสกำ หมัด
The only way I'll get my life back.
คิดบอก เดี๋ยวพีทเดี๋ยวพีทห่วงไม่ได้ไม่ ได้
H Q to Alpha Team. No change to your mission. Suppress the bioterror outbreak while proceeding to Point Ace of Spades.
คิว ถึงแอลฟา
แล้วไงต่อก็ไม่รู้ รับทราบแล้ว
ใช่อ่านไม่ทัน
ไม่ทันละ
Ace of Spades and find those U N workers.
สวัสดีครับกัปตันได้เวลาแล้วที่เราจะไปตามหา เอ่อ ตามหาแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันไปดีกว่า นี่
อะ กดผิด
อ่ะกดอะไรอ่ะ
กด E อีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ไปกด E เก็บของสิ
โมโนโฮป
อ๋อไม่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 ไออะไรนะที่ ทำร้ายเพื่อนได้นะ
ใช่ไม่ได้เอาออกอะ
โอ้ยนี่ โหทำลายมิตรภาพ
อืม นี่ยังไงยาเต็มเลย โอ้ยขอใช้สักหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยชิบหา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 ย
ฮะ
โอเคโอเคโอเค เอ่อไม่มีอะไรครับกัปตัน
Ready?
You ready? อุ้ยโอ้โหโคตรโหด sniper ระยะใกล้เหมือนคนบางคนแถวนี้เลย <laughs> อุ้ย sniper ติดกำแพงด้วย
มาไม่นะ
พีทนายยิงอะไรเนี่ย ยิงติดกำแพง <laughs> เดินมองฉันด้วยสายตาทำอย่างนั้นทำไม มองหางตา อุ้ย โอ้โดนฟาดทีเดียวล้มไปเหรอแรงไปไหม น่าสนใจ
มันบอกว่า downloading please wait กรุณารอ สู้ รอเดี๋ยวหนึ่ง If you download not
เกมดัง อุ้ย วันนี้เอ้า เดี๋ยวตั้งค่าอยู่โอ้ตายตายไหมเนี่ยโอ้โหพี่หายไปไหนเนี่ย พี่ โอ้พี่มาแล้วโอเค อะ what <laughs> what what เฮ้ยนี่ช็อตฮาจริง เฮ้ยช็อตฮา พี่เป็นไรอ่ะ พีท พี่เป็นไรลูกเดี๋ยว คุณพี่พีทคะ พี่ไม่ เป็นไร พีทเดี๋ยวกระตุกทำไม เป็นอะไรวะเอาโรคลมชักเฉยเลยเลยเนี่ย กระตุกจริง กระตุกแบบ
ไม่
เป็นไรอ่ะ หายแล้วพี่พีทหายเถิด หายกระตุกยัง <laughs> มีอาการชักเกร็ง
ติดตังค์แป๊บนึงนะเพื่อนนะ
พออเคลียร์พี่พีทไม่หายกระตุกเลยสงสัยตกใจ
You two, stay here and
กลัว กลัวซอม
โอเค
H Q, Alpha Team reporting.
สั่น กลัว
Four of us headed.
ใช่สั่นกลัว <laughs> หาจริง โอ้ย